สาธุ พบกับ Master Kaew ในโมเดล วัฒนธรรมของผู้มีสติ สู่อนาคตที่งดงาม วันนี้ Master Kaew จะมาพูดถึงเรื่องราวของคนใกล้ตัวเรา รักษาใจคนใกล้ตัว หลายๆคนหรือหลายๆครอบครัว หรือหลายๆสถานที่ หรือแม้แต่คนที่ใกล้ชิดมักลืมคนใกล้ตัวเสมอ ทีนี้มาสเตอร์อยากจะยกเป็น2ประเด็น คือคนใกล้ตัวนั้นเริ่มจากเราเป็นผู้ให้ก่อน แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือคนที่เป็นผู้รับ การเป็นผู้ให้และผู้รับในการที่เรื่องของการให้ตรงนี้นะคะสำหรับคนใกล้ตัวเนี้ยมีความละเอียดอ่อนมาก ทีนี้มาสเตอร์อยากยกตัวอย่างหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งมาสเตอร์เห็นบุคคลคนหนึ่งที่เขามีคนที่รักเขามาก แล้วก็พร้อมที่ให้ทุกอย่างเลย ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นการให้ด้วยความบริสุทธิ์ ทีนี้ตัวมาสเตอร์เองเนี่ยอยู่ตรงกลาง มองเห็นทั้งสองข้าง ก็เลยยกประเด็นอันนี้ขึ้นมาที่จะพูดเรื่องนี้ จริงๆแล้วมาสเตอร์ก็น้อมเข้ามาใส่ตัวเอง แม้แต่ตัวเราบางทีคนใกล้ตัวเนี่ยเราก็ไม่ได้รักษาน้ำใจเขา เราไม่ได้รักษาสิ่งที่เขาให้เรา บางทีเนี่ยเขาให้สิ่งดีๆกับเรามากมาย แต่เราหลงประเด็น แล้วก็มองว่าคนใกล้ตัวเนี่ยยังไงก็ได้อะไรก็ได้จะพูดแบบไหนก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะเขาอาจจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ แล้วก็เก็บไว้ในอารมณ์ของตัวเอง ความสูญเสียความเสียใจ สิ่งที่เขาให้มา เขาไม่ได้สิ่งที่เหมือนกับเขาพูดกับเราดีอย่างเงี้ย แต่เรามองว่าคำพูดของเขาเนี่ยไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาสเตอร์จะมายกตัวอย่างของการเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ การเป็นผู้ให้สำหรับคนใกล้ตัวเนี้ยก็หนึ่ง เวลาที่เราอยากให้ความคิดหรือเตือนสติเขา หรือว่าพูดกับเขาสอนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องรู้จังหวะของการให้ตรงนี้ สมมุติว่าเราจะให้ความรู้กับใครสักคนหนึ่งเป็นเรื่องของการเตือนสตินะคะ ยกในครอบครัวแล้วกันง่ายกว่าเนาะ ลูกสามีพ่อแม่หรือพี่น้องหรือบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของเรา เรายกขึ้นมาหนึ่งเรื่อง สมมุติว่าคนเนี้ย ทำเรื่องที่ไม่ดีเขากำลังโดนสังคมหรือคนใกล้ๆตัวเขาเนี่ยกระหน่ำมาแล้วเราเป็นคนในครอบครัวนะคะถ้าเราจะให้สติเขาเราต้องดูว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไรตอนนั้นเขากำลังสูญเสียอิสรภาพของเขาอยู่แล้วถ้าเรา ไปพูดหรือซ้ำเขาอีกอย่างนึงเนี่ยซ้ำเขาอีกคนนึงเนี่ย มาเดอร์คิดว่าเขาจะสูญเสียหนักไป เรื่อยๆค่ะแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ย เหมือนกับโดนกระหน่ำ โดนว่าโดนทำร้ายโดน ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะทีนี้วิธีการให้ของเราเราต้องดูจังหวะนะคะว่าคนนี้พอจะตั้งรับได้หรือยัง คนนี้พอจะมีกำลังฟังเราหรือยัง หรือว่าคนนี้เขาพร้อมที่จะฟังคำเตือนของเราหรือยังเราต้องดูตรงนี้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราพูดถ้าเราพูดเราเตือนเขาด้วยเรามีสติสัมปชัญญะ เรามีความรู้สึกที่มีเมตตาให้ต่อเขาเนี่ย เราเตือนเขาในขณะนั้นนะเขาจะได้ความพลังงานที่ดีจากเราไปแต่ถ้าเราเตือนเขาด้วยเรามีอารมณ์เกิดขึ้นเช่น เราเป็นพี่เราเป็นพ่อเป็นแม่เขาหรือว่าเราเป็นสามีภรรยาเขาเรามีอำนาจเหนือเขาที่จะเตือนเขาตรงนี้เราใช้อารมณ์นะคะพอเราใช้อารมณ์ตรงนี้ไปเนี่ยคนที่เขาฟังเราเนี่ยถ้าเขาอยู่ ที่ไม่ได้เหนือเราอยู่ สมมุติว่าตำแหน่งน้อยกว่าเราหรือว่าเป็นลูกเป็นหลานเราหรืออย่างเงี้ยเขา อาจจะฟังเราด้วยความเกรงใจแล้วก็ฟังเราด้วย เขาเรียกว่าฟังเราด้วยจำใจอ่ะจำที่จะยอมฟังอ่ะอย่างเงี้ยแต่ข้างในมันกลายเป็นอารมณ์ที่เก็บกดแล้วก็เก็บไว้ข้างในอะค่ะตรงนี้เราต้องดูว่าจังหวะของการให้ของเราเนี่ยมันถูกจังหวะไหมแล้วการให้ของเราเนี่ยให้อย่างผู้มีสติไหมหรือให้อย่างผู้ที่กำลังเป็นอารมณ์ที่จะสั่งสอนเขานะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งที่ผู้รับนะคะอย่างผู้รับเนี่ย สมมุติว่าเป็นเราแล้วกันเป็นเรา เรากำลังทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่ง แล้วมีคนมาเตือนเรานะคะเราตั้งรับอย่างไรถ้าเรามีความขุ่นเคืองอยู่ในใจหรือว่าเรามีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่หรือมีอารมณ์ที่โกรธอยู่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันฝังอยู่ข้างในเรา ทีนี้ผู้ที่เตือนเราเนี่ยเขาเตือนเราด้วยความหวังดีแล้วเขาก็เห็นเราเป็นลูกเป็นหลานหรือว่าเป็นคนใกล้ตัวเขาเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะบอกกับเรา ตรงนี้ถ้าเรามีอารมณ์อยู่เราตั้งรับไม่ได้เราต้องระวังตัวเรานะคะว่าเราจะเป็นอารมณ์ที่มันเกิดจากความโลภโกรธหลงไหมถ้าเป็นอารมณ์แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นการแค้นเป็นพยาบาทเป็นฟุ้งซ่านเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งทำให้เราเนี่ยไปอยู่ฝั่งของมารหรือว่าฝั่งของพีพีหรือกิเลสมารเนี่ยแหละค่ะที่กระตุ้นเราให้ไปเป็นมารเสียเอง ทีนี้การตั้งรับตรงนี้ถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะเราต้องฝึกที่จะนิ่งสงบแล้วฟังผู้ที่เขากำลังพูดกับเราแล้วก็เตือนเราก่อนฟังนิ่งๆเราฟังให้นิ่งที่สุดแล้วเราก็สังเกตพฤติกรรมหรือผู้ที่เตือนเราเนี่ยว่าเขาเตือนเราด้วยความหวังดีหรือเขาเตือนเราด้วยอารมณ์ของเขาที่อยากให้เราเป็นไปตามที่เขาต้องการ ทีนี้ถ้าเราฝึกตรงนี้ได้นะคะ มาสเตอร์อยากจะบอกว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วเราจะเป็นผู้ที่รักษาใจของคนใกล้ตัวได้ดีเสมอเช่นคนนี้มาเตือนเราเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งที่เขาเตือนเรามันไม่ใช่แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาเตือนเรานะคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเราแสดงตัวว่าเรามีอัตตาตัวตนหรือว่ามีความรู้มากกว่าเขานะคะตรงนี้ถ้าคนคนนี้เป็นคนใกล้ตัวเราเราจะทำยังไง ตัวมาสเตอร์เองมาสเตอร์จะเลือกนิ่งมากกว่าเลือกนิ่งแล้วก็เลือกที่จะฟังแล้วก็เก็บสิ่งเนี้ยที่เขาพูดมามาสังเกตว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงไหมถ้าเป็นเรื่องจริงเราจะทำยังไง สิ่งที่เขาพูดมาก็ไม่ได้ยากนะคะถ้าเรามีเขาเรียกว่าถ้าเราฝึกมาในเรื่องของการปฏิบัติมาในระดับหนึ่งหรือว่ามีสติอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะน้อมเข้ามาใส่ตัวเราแล้วเราก็มาพิจารณาว่าสิ่งที่เขาเตือนเราเนี่ยเราทำอย่างนั้นจริงๆไหมถ้าเราทำจริงเราก็แก้ไขแต่ถ้าเราไม่ได้ทำเราก็ปล่อยวางแล้วก็ยกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เป็นของผู้ที่พูดแต่เราไม่ต้องไปบอกเขาว่าไม่ต้องมาเตือนฉันนะหรือว่า ฉันรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารักษาใจเราแล้วก็รักษาใจเขาด้วยเขาก็ไม่ขุ่นมัวเราก็ไม่ขุ่นมัวเพราะว่าเราฝึกที่จะมาดูตัวเองมากกว่าที่จะส่งจิตไปหาเขาว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยไม่ถูกต้องใช่ไหมคะอันนี้การตั้งรับนะคะการที่ รับสิ่งที่เขาพูดมาแล้วก็รักษาใจเขาอย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีเจตนาดีที่จะพูดกับเราใช่ไหมคะ ทีนี้ย้อนกลับมาผู้ให้ก็เหมือนกันค่ะการเป็นผู้ให้เนี่ย ให้เขาจริงๆหรือเปล่าหรือเราให้เพราะว่าเรามีความต้องการให้เขาเป็นไปตามที่เราต้องการเราก็ต้องดูตรงนี้ดังนั้นการที่เราเป็นผู้ให้เนี่ย เราก็ต้องดูผู้รับด้วยถ้าผู้รับคนนี้เป็นคนใกล้ตัวเราเนี่ยแล้วสิ่งที่เขาพูดมาหรือเขา อะไรก็แล้วแต่ที่พูดกับเราที่มันเป็นเรื่องไม่จริงหรือเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างเงี้ย เราก็เป็นแค่ผู้ฟังนะคะแล้วก็เมื่อมีช่วงมีจังหวะมีความพร้อมที่จะพูดกับเขาว่าสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่เราต้องรอดูจังหวะด้วยแต่ถ้าในจังหวะที่เขารับเราไม่ได้เราอย่าเพิ่งพูดนะคะเป็นการรักษาใจกัน อีกสิ่งหนึ่งที่มาสเตอร์จะบอกว่า คนที่เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยน่ากลัวมาก เพราะว่าเราจะไม่ค่อยรักษาใจกันเลย หรือคนในบ้านก็มักจะฟังคนนอกบ้านมากกว่า เวลามีอะไรมีปัญหากันเนี่ย แทนที่เราอ่ะจะมาจับมือคุยกัน จับเข่าคุยกันว่าอันนี้ถูกต้องไม่ถูกต้อง แต่เรามักฟังคนอื่นมากกว่า แล้วเราก็จะเลือกที่จะเชื่อคนอื่น พอเราเชื่อคนอื่นเนี่ย ความเชื่อตรงนี้ก็เข้ามาทำร้ายคนในครอบครัวของเรา มาสเตอร์ว่า มันไม่คุ้มกับการที่เราสร้างครอบครัวของเรามา ไม่ว่าครอบครัวนั้นจะเป็นสามีภรรยาพ่อแม่ลูกหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในครอบครัวของเรา หรือจะเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่มี พนักงานลูกน้องหรือว่าเจ้านายนะคะ หรือผู้บริหาร ที่บริหารอยู่ ต้องหนักแน่นต้องเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็ได้แต่ฟังนะคะ ได้แต่ฟังแล้วกลับมาพิจารณา สิ่งที่เราต้องพิจารณาคือคนใกล้ตัวของเรารอบตัวของเราเป็นแบบที่เขาพูดไหม เมื่อเราพิจารณาแล้วเราเห็นว่าคนในองค์กรของเราหรือคนในครอบครัวของเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราก็ปล่อยวางไป ถูกไหม ปล่อยสิ่งที่เขาพูดไป แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราก็ต้องหาจังหวะเวลาที่จะคุยกับคนคนนี้ อย่างที่มาสเตอร์บอกไปแล้วว่าเราต้องให้เขาอย่างผู้มีสติ หรือเราจะเป็นผู้รับอย่างที่เป็นผู้ฟังอย่างมีสติเช่นเดียวกันค่ะ Master Kaew ก็ฝากเอาไว้นะคะว่าสิ่งที่มาสเตอร์ถ่ายทอดในวันนี้อาจจะมีหนึ่งคำพูดที่อาจจะไปสะดุดแล้วก็ใช้ในองค์กรต่างๆหรือแม้แต่ครอบครัว รักษาคนใกล้ตัวให้ดีที่สุดอย่าเสียเวลากับอะไรให้มากกว่านี้เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะมีลมหายใจถึงพรุ่งนี้ไหมทุกอย่างเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเสมออย่าให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นแล้วเราถึงมารู้สึกว่า โหเสียดายจังที่เราไม่สามารถรักษาคนใกล้ตัวเราได้อย่าให้เวลาตรงนั้นมาตัดสินเราเลยให้เวลาณปัจจุบันเนี้ยทำหน้าที่ของเราให้ดีแล้วก็รักษาคนใกล้ตัวให้ดีที่สุดแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงในบ้านของเราก็เช่นกันรักแต่อย่าผูกพันให้ความรักที่มีความเมตตาจริงๆต่อ มนุษย์โลกหรือว่าสัตว์เลี้ยงทุกๆจิตวิญญาณค่ะเพราะว่าทุกคนหรือทุกจิตวิญญาณเนี้ย มีความรักมีความเมตตาให้กันจริงๆค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ไม่มีสติเราก็เลยเผลอไผลไปดังนั้น Master Kaew ฝากเอาไว้นะคะลองหันกลับไปดูคนใกล้ตัวเราว่ามีใครบ้างที่เรายังไม่ได้รักษาเขากลับไปรักษาเถอะค่ะโดยเฉพาะพ่อและแม่เราแล้วก็คนในครอบครัวของเราฝากเอาไว้ให้ได้คิดหยุดคิดสักนิดนะคะแล้วก็ฟังสักหน่อยเดี๋ยวเราจะพบหนทางที่ถูกต้องค่ะวันนี้ก็ขอให้สิ่งนี้เป็นธรรมทานแก่ผู้ที่ได้ฟังแล้วก็ได้เห็นคลิปนี้นะคะแล้วก็ใช้ สติเข้าไปดูรู้ให้ทันแล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสาธุค่ะ